อุทยานประวัติศาสตร์ตอนที่2ครับผม
ก็มีต่ออีกนะครับ ข้างนอกจะมีพวกชิ้นส่วนที่เป็นไม้เก่าครับ เป็นเครื่องโบราณที่ใช้ทำประโยชน์กับการทำมาหากิน นี่ก็จะเป็นหินศิลาแลงนะครับ เป็นศิลาแลงเป็นเครื่องใช้สมัยก่อนที่จะใช้ ทำกับพวกอะไรนะครับทำกับข้าวทำอะไรครับเนี่ย และเป็นเครื่องมือที่ใช้ นี่ครับ เนี่ยครับเหมือนนี่ครับเหมือนเป็น อันนี้ก็เป็นเรื่องสมัยก่อนเราก็บอกว่าโม่ครับโม่ไว้ใช้โม่แป้งโม่อะไรครับนี่ครับ ถือว่าเป็นโอกาสดีมากๆครับผมเนี่ย เสียดายครับ ผม เข้าไลฟ์สดไม่ได้มันชั่วโมง ถึงแล้วเลยเวลาเข้าไปมันต้องรอก็เลยไม่ได้ไลฟ์สดให้ดูครับ แต่ดูอย่างนี้ก็คือว่าโอเคนะฮะ ถือว่าเป็นประโยชน์มากครับ วันนี้ มาถูกวันจริงๆ นี่ครับเป็น สัญลักษณ์ต่างๆครับที่อยู่ บนปางสีเทพ นี่ก็จะเป็นชิ้นส่วน ของที่ใช้ ประดับอยู่บนปางนะครับ ก็จะมีนี่ครับมามีต่างๆนะครับ แบบนี้ครับผม สวยงามมาก ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับ มาบอกโชคบอกบุญกับทุกๆท่านครับ เพราะว่า ยากครับที่จะได้เข้ามา บางทีมาเยี่ยมบ้านทีก็ ไม่ได้แวะครับไหว้แค่องค์ปู่ศรีเทพเจ้าพ่อศรีเทพครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆ เขาเรียกอะไรนะครับโม่แป้งบ้านเราครับสมัยใหม่เนาะนี่ครับ จะเป็นเครื่องโม่ ก็ทำใหญ่ขนาดนี้นะครับ เป็นหิน แกร่งนะครับที่โม่พวกนี้ไอ้ ที่เขาใช้ทำเนี่ยเป็นหินที่แกร่ง ครับเป็นประโยชน์มากครับ ที่มีโอกาสได้พา FC ทุกท่านนะครับ เข้ามาชม เข้ามาเยี่ยมชมนี่ครับเป็น อาจจะเป็นโม่ข้าวโม่แป้งทำกับข้าวอะไรพวกนี้ครับทำสมัยก่อนนะเนาะเพื่อการดำรงชีพของคนโบราณนะครับ แต่เขาใช้ เป็นชิ้นมีแต่ชิ้นใหญ่ๆครับ เพราะว่า คนสมัยก่อนที่นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ คนแปดศอกครับ คนแปดศอกมีความสูงใหญ่มาก จึงสามารถที่จะสร้างปางใหญ่ๆสูงได้ที่เราเห็นอยู่ทั่วไปนะครับ ในประเทศไทยมี ปราสาทพนมรุ้งนะครับเนาะแล้วก็ มีปราสาทหินพิมายและที่ต่างๆปราสาทต่ำ ครับผม จะเป็นหินศิลาแลง แล้วก็เป็นหินทรายซะส่วนใหญ่นะครับ ส่วนมากหินทรายก็จะแกะสลักเป็นรูป เป็นรูปที่อะไรนะฮะ อย่างพระศิวะอะไรอย่างนี้ครับกับความเชื่อทางฮินดูนะครับเมื่อก่อนนี้ก็เกี่ยวพันกัน นี่ครับ ชิ้นส่วนต่างๆนี้คือเก็บมารวมไว้ตรงนี้ครับ บางส่วนก็เอาขึ้นประดับไว้บนปางครับผม นี่ครับจะเป็นโม่เป็นหินเป็นโม่หินเป็นสากเป็นอะไรครับเนี่ย ส่วนมากแล้ว ก็
ธรรมจักรสวยงามครับ เดี๋ยวไปชมปางศรีเทพ
สวัสดีครับมา
ต่อนะครับ
ชมกันต่อนะครับ นี่ก็เป็นรอบๆของปางสีเทพนะครับ รอบๆปางสีเทพก็จะมีเหมือน เป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับ การดำรงชีพนะครับ และก็อาจจะเป็น สิ่งสำคัญ ที่มีความหมายครับตรงนี้ นี่ครับ สวยงามมากสมัยก่อน อันนี้ก็อาจจะเป็นทับหลัง ของปางสีเทพครับ ไม่ได้เอาขึ้นข้างบนเพราะว่า ปางสีเทพ ก็อาจจะมี สภาพที่ไม่พร้อมที่จะเอาขึ้นนะครับนี่เป็นทับหลังที่อยู่บนปางสีเทพครับผม นะครับ สวยงามมากครับ ตรงนี้จะเป็น สีนี้เลยครับเป็นหินสีชมพูเลยครับ นะครับสวยงามวิจิตร จริงๆเพราะว่าคนสมัยก่อนนี่ยอมรับนะครับ อาจจะเป็นสมัย เป็นยุคคือยุคหินนะครับเนาะ นะครับ นะครับ นี่อาจจะเป็นเขาเรียกเสาหินนะครับเสาที่อยู่หน้าซุ้มประตูอะไรอย่างนี้ครับเอามารวมกันไว้ตรงนี้เพราะว่าไม่ได้ประกอบเพราะว่าโครงสร้างของ ปางสีเทพอะครับ มันไม่สมบูรณ์ พร้อมที่จะเอาขึ้นใส่ นี่ครับคือทางขึ้น ปางสีเทพ ที่ต่อเนื่อง มาจาก ปางสองพี่น้องครับ นี่ครับถ่ายในร่มจะได้ชัดๆหน่อยครับ นี่ครับคือปางสีเทพ เพราะว่าช่วงนี้มัน จะเที่ยงนะครับ ถ่ายย้อนแสงอาจจะดูมืดหน่อย นี่ครับเป็นจุดสำคัญนะครับ จุดสำคัญที่จะขึ้น ไปบนปางสีเทพ เดี๋ยวพาขึ้นชมเลยครับตรงนี้ ทางขึ้นปางสีเทพจะมีจุด บริเวณนี้จะเป็นที่หินที่สูงขึ้นแล้วก็มีบันไดครับ นะครับ ถ้าเดินมาจากทางสองพี่น้องครับ เดินมาจากปางสองพี่น้องก็จะมาเห็น เป็นปางสีเทพตรงนี้เลย ครับ เพราะว่าตรงนี้จะมีพนักงานคอยดูแลปลูกหญ้าปลูกอะไรรดน้ำครับ จะให้ดูสวยงาม นักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมก็จะได้ดูว่าสวยงามครับ เป็นแหล่ง ท่องเที่ยวที่ ศักดิ์สิทธิ์ครับตรงนี้ นะครับ ปางสีเทพนะครับ สัญลักษณ์ของเมืองสีเทพครับผม เดี๋ยวถ่ายย้อนหลังไปให้ดูนะครับนั่นครับ คือปาง สองพี่น้องครับ ปางสองพี่น้อง เดี๋ยวจะขยายให้ดูครับ นี่คือปางสองพี่น้องครับ เดี๋ยวจะพาไปดูโครงกระดูกคนโบราณครับ จะอยู่อีกจุดหนึ่ง ตรงนั้นอาจจะมี เขาเรียกอะไรนะ คนแต่โบราณเขาเรียกคนแปดศอกครับ มีความสูงใหญ่มาก แล้วก็จะฝังไว้พร้อมกับช้างม้าอะไรอย่างนี้ครับต้องเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูครับ ครับ นี่คือ ที่เห็นอยู่นี่คือปางสองพี่น้องแล้วมาตรงนี้ก็จะเป็นเขาเรียกเขาข้างในครับ เขาข้างในนี่จะมีธรรมจักรอยู่ข้างหน้า แล้วก็จะมาตรงนี้เลยครับ ปางสีเทพครับ ตรงนี้ครับ ก็โอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับ การเข้าชม ใครอยากมาเที่ยวชมได้นะครับ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ นี่ครับ ชมตรงปางสองพี่น้องอีกสักครั้งหนึ่งครับ ตอนนี้เพราะว่าจุดแรกที่ รถราง เข้าส่งอะ จะเป็นจุดนี้ครับ ตรงปางสองพี่น้อง นักท่องเที่ยวก็มาเรื่อยๆนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีโควิด แต่เขาเข้ามาชมว่ามันเป็นเมืองเก่าโบราณที่มีความสำคัญ สมัยทวารวดีครับผม เพราะว่า สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ การนับถือศาสนานะครับเนาะ สิ่งที่เป็นมงคลที่ศักดิ์สิทธิ์ ก็ได้มาหลายชิ้นนะครับ สมัยก่อน คน ที่รู้จักเขาก็มอบให้มาครับ ก็ เอาไว้เคารพสักการะนะครับเนาะ นี่คือปางสองพี่น้องครับผม ปางสองพี่น้อง ก็จะเป็นจุดสำคัญสำหรับ การ ทำพิธีทางศาสนาสมัยก่อนนะครับ คือ อารยธรรมสมัยก่อนคือแรงมากนะครับเนาะ เกี่ยวกับการเคร่งศาสนาครับ ก็ต้องได้ทำ เป็นสัญลักษณ์ขึ้นมาเพื่อใช้ในการทำพิธี ปางสองพี่น้องกับปางสีเทพจะเป็น บริเวณที่ต่อเนื่องกันครับ จะเป็นทางเข้าตรงนี้จุดแรกก็จะไปเดินไปถึงโน่นครับ ถึงปางตรงปางสีเทพเลย โอเคนะครับผมเดี๋ยวจะพาไปดูตรงที่เป็นขุดเจอกระดูก